เฮ้ย โย่ อยู่กับเกมใหม่อีกแล้ว <laughs> ใหม่ทุกรอบเลย โอเค let's go ชื่อเกมว่า Lights Off นะครับทุกคน ปิดไฟ วันคืนที่หนึ่ง <laughs> คืนที่หนึ่ง เชิฟ เฮ้ยทำไมมันแหลกวะ มันเป็น ปกติของเกมอยู่แล้วใช่ไหม เออแต่ดูจากภาพแม่งก็ดูโง่ๆอยู่แล้วอะ ช่างมันเถอะ คืออะไรอะ ปิด switch off all the lights up and go to bed เย็ดเค <laughs> กูเครียดเลยวะ มึงอยู่คนเดียวจริงไหมเนี่ย ทำไมเปิดไฟขนาดนี้วะ ทำไมบ้านมึงใหญ่จังวะ เอ๊ะ เชี่ย แค่ในห้องนอนอะผมปิดไฟก็แบบรีบวิ่งเข้าเตียงแล้วอะ นี่5อันเลยเหรอ แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะเตียงมึงอยู่ไหนก่อน เตียงมึงอยู่ที่ไหนก่อน น่าจะอยู่ข้างบนนะ ใช่ไหม โหเชี่ย มองไม่เห็นเหรอ เตียงอยู่ที่ไหนก่อน เป็นโต๊ะสนุกด้วย ใช่โต๊ะสนุกปะ บ้านเชี่ยบ้านเรารวยนะ อันนี้ใช่ไหม Switch off all the lights ปิดไฟ ทั้งหมดแล้วไปเราก็ไปที่นอนหน่อยแบบนึงนะ ผมเปิด <laughs> ไฟ ในคอมผมก่อน โอเค let's go ปิดไฟ ปิดไฟ แต่ผมอยากรู้ตรงนี้มันคืออะไรอะ เราไม่ควรขึ้นไปใช่ไหม ผมมองไม่เห็นเลยวะ เชี่ยภาพเกมนี้แม่งกากมาก <laughs> โอเค ปิดไฟ ปิดไฟก่อน ชึบ เรียบร้อย เชี่ยบ้านมึงใหญ่มากก็มีอยู่คนเดียวจริงปะเนี่ย โอ้ น่ากลัววะ ผมเล่นตอนกลางคืนอีกแล้วทุกคนเนี่ย มันจะไม่มีใครตามเรามาใช่ไหม มันจะไม่มีใครตามมาหรอที่เตียง ตามมาที่เตียงใช่ไหมทุกคน โอเค เชี่ยกูกลัววะ แป๊บนึงนะ ผมจำทางไม่ได้แล้ววะ โอเค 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 มีใครตามมาไหม Oh my god ขนลุกอะ <laughs> ขนลุกอะ อ๋อ ทำไม มันมืดมากเลยอะ ปิดทีนึงคือแม่งมืดชิบหายเลยอะ โอเค เหลืออีก2อัน ตรงนี้กับตรงนี้ โอเค อ๋อ ก็ ห้องเหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ย ห้องนอน อะไรวะเนี่ย แล้วก็โต๊ะสนุก เอ๊ะ ทุกคนเป็นปะเวลาแบบเวลาเดินในที่มืดอะเป็นกันปะ เวลาเดินในที่มืดใช่ไหม แล้วไม่รู้เป็นกันหรือเปล่านะผมไม่กล้าหันหลังไปข้างหลังเว้ย อุ๊ยเสียงอะไรอะ เชี่ย เออนั่นแหละผมไม่กล้าหันหลังไปข้างหลังเว้ยเพราะแบบ หันไปแล้วมันเจอใครเดินตามนี่คือแบบ คิดอะไอ้เหี้ย อย่าตามกูมา ใครก็ตาม มันไม่มีใครตามเรามาใช่ไหมวะ โอเคตรงนี้ กด ตรงนี้ปุ๊บหันไปทางนี้แล้วก็ ชึบ อุ้ยมีไฟตรงนี้อยู่ Hold left click left ซ้ายโอเคซ้าย กด เมาส์ซ้ายค้าง โอเค โอเค อ่ะฮะ โอ้มันมีหลายคืนด้วยเหรอ ทำไมอ่ะมึงเปลี่ยนบ้านเหรอหรือว่าอะไรอ่ะ มันแตกต่างกันยังไงวะ <laughs> มันต้องแตกต่างไปจากเดิมชัวร์มันต้องมีตัวเหี้ยที่อยากตามเราชัวร์ โอ้ my god แต่จริงๆบ้านเราก็สวยเนี่ย แต่แม่งแหลกว่ะไอ้เหี้ยเกมเนี่ย โอเค เปิดไฟทั้งบ้านอย่างเงี้ยแบบแม่งดูโล่งไงไม่รู้อะโอเค โอเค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 ทุกคนสองอันสอง <gasps> โอ้ตรงนี้อีก อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเปิดไฟตรงนี้ก่อนผมเปิดไฟตรงนี้ก่อน ชื่อเปิดไฟตรงนี้ก่อน ปิดตรงนี้ก่อน นี่อยู่คนเดียวจริงไม่ได้บ้านมึงกว้างมากเลยนะ ค่าไฟกินตายอ่ะ แป๊บนึงนะ ผมต้องกดตัวอะไรบ้างวะหลังจากปิดไปแล้วตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บโอเค เชี่ยผมกลัว เฮ้ย Oh my god please มันเปิดไฟได้มันเปิดได้ไงอะ ไม่น่าเล่นตอนกลางคืนเลย ไปเล่นตอนกลางวันดีกว่าว่ะเกมอะไรแบบเนี้ย กูจะช็อกตายเชี่ย ต้องนะ อย่าเปิดนะ อย่าเปิดเองอีกนะ กลัวว่ะ อย่าเปิดนะ please ขนลุกสู้อ่ะไอ้เหี้ย ไม่มีใครตามเรามาใช่ไหม โอเค ภารกิจของเกมนี้นะครับทุกคนก็คือเชี่ยเพิ่งมาบอก <laughs> มันควรจะบอกตั้งนานแล้วปะวะ ปิดไฟให้ครบ ถือว่าบอกไปแล้ววะไม่รู้วะ I don't know อย่า jump scare ขอร้องอ่ะอย่า jump scare อะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ jump scare กูจะนอนไม่หลับเลยอะ แล้วในห้องกูนี่มันเสียงอะไรวะเนี่ยไอ้เชี่ยมันมีกี่คืน นอนได้ไหม นอนได้ใช่ไหม โอเค good job good job คืนที่3 3 3 3อ๋อเฮ้ยเปิดไฟทำไมมึงเปิดไฟนอนแล้วเป็นอะไรอะ ปัญหาเยอะนะเนี่ย เปิดไฟนอนแล้วทำไมไม่นอนทำไมนอนไม่ได้วะ อุ้ยเชี่ย น่ากลัวว่ะผมสงสัยว่าข้างบนนั้นมันคืออะไรวะ ทุกคนได้ยินผมไหม ทุกคน ขนลุกจริงๆอะแหละ ขนผมลุกจริงๆอะแหละ ไอ้เชี่ยวิ่งไม่ได้ด้วย เฮ้ย เชี่ยตกใจโต๊ะไอ้เชี่ย เนี่ยแค่นี้มึงก็นอนได้แล้วจริง อุ้ยเชี่ยกลัวว่ะ ไม่น่าเล่นตอนกลางคืนเลยจริง เดี๋ยว <laughs> overcome fear ว่ะ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคโอเคปลอดภัยทุกอย่างปลอดภัยดี อย่ามีใครเปิดประตูมาเด้อ กลัวเชี่ยกลัวมากเลยอ่ะ คิดผิดที่เล่นตอนกลางคืนจริง อย่า เฮ้ย เฮ้ย มัน เรา ได้ยินเสียงคนรถหายใจรถหูเราปะ ได้ยินปะได้ยินปะได้ยินปะ ได้ยินปะ หรือว่าเป็นเสียงไม้วะ มันคือเสียงอะไรอะ มันเคยมีคนตายจากเกมนี้ปะวะเนี่ยกลัววะเฮ้ยมันไม่มีอะไรเลยทำไมคืนไม่มีอะไรเลยอะ ทำไมคืนนี้มันไม่มีอะไรเลยอะ แปลก แปลก คืนก่อนหน้านี้ไฟแม่งดับเอ้ยไฟแม่งเปิดขึ้นเองใช่ปะ คืนนี้มันต้องมีอะไรเว้ย ไม่ซื้อประตูมาปิดเลยวะไอ้เหี้ย ขอร้องนะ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  Oh God เฮ้ย เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงอะไร เอ๊ะ อ๋อคืนที่สี่ อ๋อ หาแฟนมาอยู่ด้วยเหอะ หาแฟนเถอะถ้าจะขนาดเนี้ย โอเคคืนที่ห้า เครียดเล่นเกมแล้วเครียดอ๋อ เออ ไม่อยากเล่นเราอะ <laughs> ไม่อยากเล่นเราทุกคน กลัวว่ะ โอเค มันไม่มีอะไรใช่ไหม มีอะไรเปลี่ยนไปไหม เสียงมันก็หลอนเลยไอ้เหี้ย ข้างบนนี้มันมีอะไรวะ <laughs> อยากรู้มากเลยอะแต่แม่งมืดเกินอะ เอ้ยชินจ๋า โอเค ก็มาเลยครับ เอ้ยรอเล่น <laughs> อย่ามาเลยขอร้อง please บ้านมึงน่ากลัวมาก บ้านมึงน่ากลัวมาก ตอนนี้ไม่ใครตามเรามาใช่ไหม เชี่ยคน เฮ้ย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  ทุกคนได้ยินเหมือนผมปะ หรือว่ามันเป็นเสียงน้ำในหูผมวะ มันคือเสียงอะไรอะ มัน <laughs> เป็นเสียงในเกมใช่ไหมทุกคน โอเค โอเค เสียงอะไรอะกูไม่กล้าปิดไฟอะ <laughs> อุ้ย ไอ้เหี้ยเสียงตู้เย็นในห้องเย็ดเข้ <laughs> เสียงตู้เย็นแบบจริงๆในห้องผมเลย เชี่ยน่ากลัวว่ะ ไม่อยากเล่นแล้วอะ <laughs> ไม่ซื้อประตูมาติดวะถามจริง อย่า jump scare ก็พอ มันเคยมีคนหัวใจแบบหัวใจวายจากเกมนี้ปะเนี่ยผมเฮ้ย เฮ้ย Oh my god
One ascended to the heavens. One stands at the gates to hell.
Left click to take a picture มึงเอาจริงดิ
One waiting for eternal summer.
เอาจริงดิ
Closet it can tell.
เฮ้ยมันมีบทสวดด้วยโอ้
One ascended to the heavens.
โห ไม่อยากเล่นแล้วทุกคน
One stands at the gates
ไม่อยากเล่นแล้วจริงๆ
One waiting for eternal summer.
เทคทำเหี้ยอะไร
Closet it can tell.
มึงจะถ่ายทำเหี้ย
One ascended to the heavens.
อะไร ไฟดับหรอหรืออะไรอ่ะ
One stands at the gates to hell. One waiting for eternal summer.
เชี่ย กลัว <laughs> ตอนนี้คือที่กำลังเล่นคอมอยู่คือผมกำลังหันหลังไปมาอยู่นะฮะ
From the closet it can tell.
เฮ้ยผมจำอันนี้ได้ผมจำ
One ascended to the heavens.
นาฬิกาได้ ตรงไปจะเป็นบันได
One stands at the gates to hell.
ขอร้องแหละไอ้เหี้ย กูกราบแหละ
One waiting for eternal summer.
อย่ามีอะไรเลย
Closet it can tell.
ขอร้อง please
One ascended to the heavens.
ไฟบ้านมันเป็นอะไรเนี่ย
One stands at the gates to hell. One waiting for eternal summer.
เทคทำไม จะเทคไปไหน
From the closet it can tell.
One ascended to the heavens.
กูนอนไม่ได้
One stands at the gates to hell.
เนี่ย
One waiting for eternal slumber.
นอนไม่ได้ด้วยไม่อยากเล่นแล้วอะ
From the closet
อันนี้เกินไปวะ
tell.
อันนี้ไม่ได้ react หรือว่าอะไรเลยนะไม่ได้
One ascended to the heavens.
acting
One stands at the gates to hell.
ทำไมอะ
One waiting for eternal slumber.
ไม่ได้ acting หรืออะไรเลยแต่กลัวจริงๆ ทำไมถึง dead แล้วอะ
The closet it can tell.
อ๋อยัง ไม่ตายหรอ
One ascended to the heavens. One stands at the gates to hell.
คือกูจะนอนอะ เป้าหมายของกูคืออะไรเนี่ย left click to take a picture
One waiting for eternal slumber.
อ่าฮะ เฮ้ยแบบนี้เราก็ขึ้นไปข้างบนได้เลยมันมีไฟแล้วนี่
From the closet it can tell. One ascended to the heavens.
ห้าวห้าวเหลือเกิน
One stands at the gates to hell.
ขึ้นไปก็ได้ วะ
One waiting for eternal slumber.
เฮ้ย ทำไมไม่มีไฟแล้วอะ
From the closet it can tell.
อะไรอะมองไม่เห็นแล้วอะ
One ascended to the heavens.
เฮ้ยถามจริง
One stands at the gates to hell. One waiting for eternal slumber.
กูไม่อยากเล่นละ ขึ้นข้างบนกันทุกคน
Closet it
อ๋อมันเป็นประตูโอเค
tell.
อุ้ยเชี่ยเสียง
One stands
วิสิตที่อะไร
gates to hell.
ชื่อใครเนี่ย
One waiting for eternal slumber.
กูไม่อยากรู้จัก ใครคือวิสิต
From the closet it can tell. One ascended to the heavens.
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังผมใช่ไหม
One stands at the gates to hell.
หมายถึงแบบข้างหลัง ขนาดข้างหลังเล่นคอมอยู่ตอนเนี้ย
One waiting for eternal slumber. From the closet it can tell.
โอเค
One ascended to the heavens. One stands at the gates to hell.
มึงให้กูทำอะไร ก่อน
One waiting for eternal slumber.
มึงจะให้กูถ่ายใคร
Closet it can tell.
ผีเหรอ มีผีเป็นนายแบบด้วยเหรอเนี่ย
One ascended to the heavens.
เอ้ยหรือว่าให้เราเปิดไฟวะ
One stands at the gates to hell. One waiting for eternal slumber.
ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ
From the closet it can tell.
Who the hell was that อ๋อกูยังไม่ทันนอนเลย มึงไม่ไปนอนวะ <laughs> ไม่ไปนอนดีๆวะมาถ่ายรูปตอนกลางคืนทำเหี้ยอะไร อันนี้ซื้อไฟมาใหม่เหรอ เพื่อจะได้รับวิตามินดีอย่างเงี้ยเหรอ ตัวละครเรานี่แปลกๆกัน หรือว่าคนพากย์แม่งแปลกเองวะ โอเคปิดให้หมดเข้ามาดิ ไม่กลัวอะไรเงี้ย อย่า jump scare ก็พอ ขอแค่นี้เลย แต่ทำไมไฟมันเป็นสีอย่างนี้วะเนี่ย สีแดงๆ อย่ามีใครตามมาด้วย ชึบ นอน let's go easy ว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ย คือมึงควรย้ายบ้านได้แล้วเนี่ย ถ้ามันจะขนาดเนี่ย มึงควรย้ายบ้านได้แล้วอะจริง เป็นผมย้ายบ้านตั้งแต่คืนแรกแล้วอะ เอ้ยที่คืนที่สองนี่ที่แม่งไฟเปิดเองอะ อะไรอะอย่า jump scare มันดูเหมือนจะมี jump scare ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไร นี่ไงไม่ย้ายบ้านเอง Lights Off ปิดไฟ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  เรียบร้อย จบเกมแล้วใช่ปะ <laughs> มึงจบเกมแล้วใช่ไหม บอกกูที โอเค จบเกมแล้วทุกคน โอเค โอเค จบเกม <laughs> โอเค จบเกมแล้วทุกคนอ้อ หัวใจจะวายเชี่ย ถ้าเมื่อกี้มี jump scare นะ คือแบบ เนี่ย ตรงโต๊ะ ตรงโต๊ะขอบเนี่ย คือแบบ ร่วงหมดอะไอ้เหี้ย กูแบบว่า คงตกเก้าอี้อะ โอเคทุกคน <laughs> พอแค่นี้กับเกมผีตอนกลางคืน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า